สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาสู้กับคอสดากอนกันนะครับ มีผู้ร่วมในการด้วยนะครับผม คุณลิกาขอเสียงหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณลาสคิดเอสว่าไงขอเสียงด้วยฮะ
ยูฮู
โอเค งั้นไปกันเลยดีกว่าไป หัวตี้หัวตี้หัวตี้ไปเร็ว ให้หัวตี้เข้าไปก่อนขี้เกียจไอ้สู้มอน ไอ้ลาสคิดเอสออกมา ลุยเลย นิกาจุง โอ้ย ช้าจัง ไป หวังว่าจะยังไม่พุ่งมาโหมาถึงก็ปล่อยเลยฮะ
เกือบโดนไหมนะ
เอาสะบัดเข้าไปสะบัดเข้าไป แตกแล้วหางแตกแล้ว แตกแล้ว เอาตรงหน้ามาก่อน ปีกขวา
แตกหมด
จัดการจัดการ เอ้ยปล่อยเฮีย damage ใครสูงวะ โอ้โห ไล่กูจริงด้วย มาข้างนี้หนู เฉียด มาซะ
เบียดแหละ
เอาให้ตายเลย
มิลเลียนสตรอม
ไป <laughs> เรียบร้อยแล้วฮะ โถ มันเป็นเรื่องที่สบายมาก เรียบร้อย เรามาดูหน่อยว่าจะ drop อะไรหรือเปล่าฮะ คูณ drop อยู่ฮะตอนนี้ เอาตีเลยฮะ ผมดวงไม่ดีเท่าไหร่ <laughs> ปล่อยสัตว์เลี้ยงเหรอ เอ้า เวรกรรม สลัดไปโดนพอดี มีลุงไหมเพื่อนๆ
เสียใจว่ะ
เสียใจเลย
เหลืองอลาม
เหลืองอลาม